อยากจะเขียนอีเมลตามงานว่าแบบคุณคะตกลงอันนั้นว่ายังไง เอกสารนั้นจะส่งมาได้หรือยังคะ และอันนี้สรุป confirm ไหมนะคะ แต่แหมจะเขียนยังไงให้มันดูสุภาพดู professional วันนี้เรามาดูวิธีการเขียน follow up email ให้โปรขึ้นกันค่ะ Tip number one ให้ background ก่อนเข้าเรื่องนิดนึงค่ะ จริงๆ เราจะเขียนรูปประโยคแบบนี้ไปเลยก็ได้ I would like to follow up on, I'm checking in on, I'm getting back to you about แต่ถ้าเราลองเพิ่มความมีอะไรเข้ามาทำให้มันเป็น complex sentences ก็คือเป็นประโยคที่มันมีมากกว่า 1 ท่อน มี 2 ท่อน 2 clauses ต่อกันทำให้มันเป็นประโยคเดียว ด้วยการเท้าความผ่านวลีเหล่านี้ค่ะ As promised, as I mentioned, as we discussed on our call, to follow up on our meeting เท้าความด้วยวลีแบบนี้เราก็ต่อด้วยประโยคว่าเราต้องการจะ follow up เรื่องอะไร Tip number two ใช้ประโยคแบบว่า อยากถามแต่ก็เกรงใจค่ะ เช่น If you have had a chance to ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคุณพอจะมีโอกาสได้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหรือยังนะคะทำไมต้องเสียงสอง I was wondering if you have had a chance yet to look over the project proposal. I wanted to follow up to see if you have had a chance to review the document. Tip number three บอกเขาว่าที่เราต้องการให้เขาทำสิ่งนี้มันเพื่ออะไร มีอะไรรออยู่ ทำไมเราถึงอยากได้คำตอบ อยากได้เอกสาร หรือสิ่งที่เรากำลังตามอยู่เนี้ยโดยเร็ว For example, we are eager to hear your thoughts and to get started on this project. Once we have your answer, we'll be able to proceed straight away to the next stage of the project. Tip number four จบด้วยประโยคเสนอความช่วยเหลือ ว่ามีอะไรทำได้ตลอดเลยนะ สงสัยติดขัดตรงไหน หรือมีอะไรที่เราสามารถทำได้เพื่อให้คุณทำสิ่งเนี้ยได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น บอกเราได้เลยนะ นี่คนดี If I can be of any further assistance, please do not hesitate to contact me. Please let me know if you have any questions regarding the specifics of the proposal. If I can provide any further clarification on what we need, please let me know. หรือจะจบแบบย้ำอีกครั้งก็ได้ค่ะว่า อย่าลืมแล้วนะคะ ฝากด้วยนะคะ Please let me know if this works, if you are available, if you need to reschedule หรืออะไรก็ได้ค่ะที่เป็นประโยคที่ย้ำซ้ำอีกครั้งว่าเขาต้องทำอะไรให้เรา Any feedback you can give me on this would be greatly appreciated. เรื่องการใช้ภาษาอังกฤษให้ดูโปร ดูสุภาพแล้วยังต้องได้งานอีกเนี่ย โอ้โห เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีคอร์สที่ช่วยแก้ปัญหาให้สำหรับคนที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานโดยเฉพาะเลยค่ะ พร้อมทั้ง cheat sheet เป็นโพยค่ะ ที่มีวิธีเทคนิคเคล็ดลับในการใช้ภาษาให้โปรขึ้น พร้อมทั้งประโยคตัวอย่างไปดูได้เลย ทุกคนจะได้เอาจากตรงนี้ไปใช้ได้เลยทันที สามารถดูรายละเอียดและทดลองเรียนฟรีได้ที่ www.farangangmor.com เลยนะคะ And that's it for today. Bye. ถ้าได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ชอบเนื้อหาแบบนี้กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปของฝรั่งอั่งม้อ ให้ทุกคนได้เรียนรู้และเก่งขึ้นไปด้วยกันนะคะ Happy learning!